สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยประจำวันที่ แปด มีนาคม หกห้า นะคะ เฉพาะกิจเด่น เจ็ด กับ สาม เนาะ พิเศษก็ สาม กับ สาม กับ เจ็ด เหมือนกัน เจ็ด กับ สาม สาม กับ เจ็ด เนาะ เน้น สอง ตัวนี้แหละ ก็รูดเลย แต่ที่จริงๆทั้งสี่ฮานอยเราให้รูด ศูนย์ หก เก้า เด้อ แต่ว่าเฉพาะกิจนี่มันจะแปลกกับเขานะ เจ็ดก็มี เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด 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 แปด เนาะ สามก็มี สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม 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 ห้า สาม เจ็ด สองก็มี สอง ศูนย์ สอง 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 หนึ่ง สอง สาม สอง ห้า สอง หก ซื้อตามตัวที่เราติ๊กไว้ก็ได้เด้อ แปดก็ แปด ศูนย์ แปด สอง แปด สี่ แปด หก แปด เก้า เนาะ สามตัวก็ หนึ่ง สาม เจ็ด หนึ่ง สาม สาม ห้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง หก ศูนย์ แปด สอง เนาะ สามตัวนี่เราไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่หรอก เข้ายาก พิเศษ เด่นสามกับเจ็ดเนาะ เฉพาะกิจกับพิเศษนี่เลขมันจะเหมือนกันเลยเด้อ ก็รูดสามกับรูดเจ็ดเนาะ ตัวรองก็คือศูนย์กับหกเนาะ ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หก สอง หก สี่ หก แปด หก สาม ถ้าไม่งั้นเพื่อนๆก็รูดเอาได้เลยเนาะ พอเราขีดป่าไว้ให้มี สามศูนย์กับเจ็ดศูนย์เด้อพิเศษน่ะ ต่อมาปกติ เด่นศูนย์ กับสี่ ตัวรองก็คือหกกับเก้า ศูนย์ก็รูดศูนย์เนาะ สี่ก็สี่ศูนย์ สี่สอง สี่หก สี่เก้าเนาะ ปกติแล้วก็เขียนยาวไปหมดเลย แต่เราติ๊กไปแค่ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่หก สี่เก้าเนาะ หกก็หก หกสอง หกสี่ หกห้า หกเจ็ด หกเก้า เก้าก็เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด ถ้าเพื่อนๆไม่รูดนะ ก็เอาตามแนวทางที่เราติ๊กไว้ให้นะคะ สามก็สามศูนย์สอง สองสี่เก้า สามสี่หก หกสองสาม เจ็ดเก้าสาม ต่อมา วี ไอ พี วี ไอ พี ของเราเด่น เก้า กับ สอง ศูนย์ กับ หก เนาะ แต่เราเน้นให้รูด ศูนย์ กับ หก เนาะ แต่เราก็กันไว้ เก้า กับ สอง นะคะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าเก้า แล้วก็ติ๊กไว้ให้แล้วเนาะ สองก็สองศูนย์ สองสอง สองสี่ สองหก สองสาม สองเก้า ศูนย์ก็ศูนย์ ศูนย์ เราให้รูดศูนย์ก็หกนะเนาะ สามตัวก็สองสองเก้า สองสองสาม หกหนึ่ง หกหนึ่งหก หกหกสาม หกศูนย์แปด แปดหกหก เราเน้นหกเนาะ อันนี้นะเห็นหกกับสอง ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ เพราะว่าของเรามันไม่หลุดนะ เข้าทุกวันเนาะ อาจจะดูตัวเลขมันเยอะ แต่เราก็เน้นให้รูดศูนย์หกเก้านะ ทั้งสี่ฮานอยเลย แต่เราเน้นเฉพาะกิจนะ เจ็ดกับสามนะ เพราะเลขมันจะไม่เหมือนใครเฉพาะกิจนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ เพื่อนๆทุกคนก็ขอให้โชคดีทุกคนทุกวันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามช่องน้ำเพชรพารวยวุ้นเส้นพารวยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ